อยู่กับร้านวิถีเกษตรครับ วันนี้จะมาแนะนำสำหรับคนที่จะซื้อ ล้อสูงไปใส่รถไถนะครับผม สิ่งที่ควรรู้ครับ นี่ครับล้อสูงนี่ปัจจุบันเขาจะมีรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่ครับ ถ้าเป็น2เมตร10รุ่นเก่านี่จะมีประมาณ17ก้านครับ แต่รุ่นใหม่จะมีทั้งหมด19ก้านครับผม2เมตร10แต่ถ้าเป็นเมตร80นี่รุ่นเก่า15ก้านรุ่นใหม่17ก้านครับผม แล้วก็ตัวแป๊บตัวนี้ครับผมตัวก้านนี่ รุ่นใหม่ จะอยู่ที่ประมาณ43มิลครับผม แต่ถ้ารุ่นเก่านี่น่าจะไม่ถึงครับอยู่ที่ประมาณ30กว่ามิลครับผม ต่างในส่วนของจำนวนก้าน แล้วก็ ความใหญ่ของก้านนะครับแล้วที่สำคัญต่างกันจุดหน้าแปลนตรงนี้เขาด้วยครับผมหน้าแปลนตรงนี้ ถ้าเป็นรุ่นใหม่นี่หน้าแปลนตัวนี้จะอยู่ประมาณ ถ้าเป็น หน้าแปลนตัวนี้จะอยู่ประมาณ9มิลครับผมที่ผมวัดได้นะครับผม ที่ผมวัดได้9มิลแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่านี่หน้าแปลนจะอยู่ประมาณที่ 6-7 มิลครับผม ถ้าใครจะซื้อล้อสูงหรือว่า ล้อสูงมือสองนี่ก็จำเป็นต้องรู้ครับผม นี่ครับผมลองวัดให้ดูครับ นี่ครับ ตัวกระทะตัวนี้เขาอยู่ที่10มิล นะครับ10มิลหรือ1เซนแต่ว่าจุดนี้เขาจะอยู่ที่9มิลครับผม แต่ถ้าเป็นล้อรุ่นเก่าอ่ะคิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ6มิลครับผม6มิล7มิลครับ นี่ก็เป็นความรู้สำหรับใครที่จะไปซื้อล้อสูง จะไปซื้อล้อมือสองครับผมก็ดูครับว่าเราได้ล้อรุ่นเก่าหรือว่าล้อรุ่นใหม่ครับผม แล้วก็เวลาที่เราใช้งานนะครับผมไถไปสักแปลงสองแปลง เราก็หมั่น มาขันน็อตตัวนี้ครับผม เพราะว่า ตัวล้อสูงเนี่ยเป็นตัวยางตันไม่มีลมครับเวลาเราใช้งานไปนานๆเนี่ยตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นน็อตกันคายนะครับผมมันก็จะหลวมเราจำเป็นที่จะต้องไขต้องขันอย่างสม่ำเสมอครับผมเช็คดูครับก่อนที่จะไถไล่ครับ